สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์รักสามเศร้าชาวธาตุไฟประจำปักหลังกรกฎาคมนะคะ 16-31 กรกฎาคม ชาวธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูนะคะ ดูกันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ในส่วนของรักสามเศร้าณปัจจุบันนี้นะคะ ตอนนี้เลยสถานการณ์ตอนนี้เลยนะคะ10 ดาบเลยค่ะเป็นใบแรกนะคะ ความผิดหวังความเสียใจความสัมพันธ์ดูเหมือนจะจบลงนะคะ จบลงตรงที่เราอยู่ในพื้นที่ของเราเขาอยู่ในพื้นที่ของเขาต่างฝ่ายต่างนิ่งก็ดูเชิงกันอยู่นะคะ แต่ทีเนี้ย มันมี6เหรียญด้วยแม่หมอมองว่า ความรู้สึกดีๆของคนสองคนก็ยังมีให้กันอยู่นะคะ ปัญหามันคือคนกลางนะคะ ยังทำเฉยๆอยู่นะ ยังทำเฉยๆยังไม่กล้าจะตัดสินใจยังไม่กล้าเลือกนะคะ แล้วก็ เขาเองเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะเลือกใครนะ แล้วเขาอาจจะกำลังพิจารณาอยู่ว่าเขารู้สึกดีกับใครมากกว่ากัน ไม่ใช่แค่รู้สึกด้วยนะคะ มันมีอัศวินเหรียญด้วยบางทีเขาอาจจะคิดอยู่ในตอนนี้ก็ได้ว่า นอกจากว่าเขาต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าเขารักใครมากกว่ากันแล้วเลือกใครชีวิตถึงจะดีขึ้น อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ตอนนี้นะคะแม่หมอมองว่า ค่อนข้างสองคนนะคะค่อนข้างที่จะเป็นอิสระต่อกันนะคะ ทั้งชาวธาตุไฟและก็ทั้งแฟนด้วยนะคะ ต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตของตัวเองอิสระนะคะ โฟกัสในเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของความรักความสัมพันธ์มันก็เลยกลายเป็นสถานการณ์รักสามเศร้าที่ คนกลางก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่าเขาจะเลือกเราหรือจะเลือกมือที่3นะคะก็ใช้ชีวิตของเราไปนะเราเองเราก็โอเคละก็อิสระนะไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเป็นยังไงก็ดูท่าทีกันอยู่นะคะ ทีนี้ในส่วนของชาวธาตุไฟนะของคุณได้อัศวินไม้นะคะได้ The Moon แล้วก็ได้ The High Priestess นะคะแน่นอนเรารู้แหละว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้น วิถีชีวิตเดิมๆความเป็นแฟนของเราสองคนนะคะตอนนี้มันอยู่ในจุดที่เดี๋ยวมันก็คงจะเปลี่ยนนะคะมันอาจจะเปลี่ยนสถานะนะจากตอนนี้เรายังเรียกได้ว่ามีแฟนอยู่เพราะยังไม่ได้เลิกกันจริงๆจังๆถึงก็จะเหมือนกับว่าเหมือนความสัมพันธ์มันหยุดนิ่งอะนะคะแต่เราก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะบางวันเราก็รู้สึกเหมือนกับเราอ่อนแอมากๆแต่บางวันเราก็รู้สึกเหมือนกับ ถ้ามันไปไม่ไหวฉันก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปแล้วนะประมาณเนี้ยแต่แม่หมอมองว่าด้วยหน้าไพ่เราค่อนข้างที่จะอ่อนแออ่อนไหวแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมความรู้สึกตัวเองได้ดีแต่พยายามนะคะพยายามที่จะนิ่งพยายามที่จะยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและพยายามจะใช้ชีวิตของตัวเองให้ปกติมากที่สุด ทำงานหาเงินนะเก็บเงินเก็บทองนะพยายามที่จะอยู่เงียบๆนิ่งๆในพื้นที่ของเราเราไม่ได้ไปพยายามที่จะผลักดันให้เกิดคำตอบไม่ได้ไปพยายามที่จะถามไถ่ว่าเธอจะเลือกหรือยังเธอจะเลือกฉันไหมเมื่อไหร่เธอถึงจะตัดคนนั้นออกไปเธอจะแก้ปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่ นะคะเราแค่พยายามที่จะ อยู่ในพื้นที่ตัวเองพยายามที่จะหาความสุขใส่ตัวนะคะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ลาออกอะ นะคะมีเด็กถือถ้วยด้วยเด็กถือเหรียญด้วยนะคะเราไม่ได้ปล่อยมือจากความสัมพันธ์นะเราก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคือจริงๆแม่หมอมองว่าชาวธาตุไฟอาจจะมีการส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้อยู่หรอกว่าฉันอยู่ตรงนี้ฉันรอคำตอบจากเธออยู่นะคะก็นิ่งๆอยู่นะคะแต่ว่าความเครียดความกดดันนะคะแม่หมอมองว่ามันเป็นลักษณะเหมือนความอ่อนไหวเป็นบางวันเป็นบางช่วงมากกว่ามันจะมีบางวันที่เรารู้สึกว่าฉันก็เข้มแข็งในระดับหนึ่งนะคะฉันก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปอยู่เนาะแต่บางวันมันก็สู้ไม่ไหวนะคะก็มีเศร้าบ้าง ในฝั่งของ คนรักของชาวธาตุไฟ นะคะ ต้องบอกว่าได้2เหรียญนะคะได้ The Hermit กับเด็กถือถ้วยเขาลังเลสุดๆเลยนะคะลังเลยังรู้สึกดีต่อเราไหมยังรักเราหรือเปล่านะคะยังรักอยู่แต่ว่ามันเป็นความรักที่มันเหมือนกับ มันก็มีความผูกพันมีความเป็นเพื่อนอยู่เนาะ ในขณะเดียวกันไม่รู้ว่าเราเป็นฝ่ายที่มาก่อนหรือมาหลังนะคะชาวธาตุไฟ รู้สึกว่าเขากำลังใคร่ครวญเขากำลังพิจารณานะพิจารณาอะไรพิจารณาว่าเขาได้ทำผิดไปแล้วนะคะสิ่งที่เขาทำมันผิดสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องเหมือนจะพยายามที่จะแบบอาจจะมีสำนึกผิดเล็กๆแล้วกำลังพยายามที่จะทำในทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถูกต้องพยายามที่จะจัดการปัญหาพยายามจะแก้ไขทำให้มันถูกต้องไอ้คำว่าทำให้มันถูกต้องเนี่ย มันต้องดูว่าเราเป็นใครในชีวิตเขาถ้าเรามาก่อนมีแนวโน้มว่าเขาก็พยายามที่จะจัดการเรื่องราวมือที่3แล้วก็เพื่อที่จะให้ความยุติธรรมกับเรานะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นฝ่ายที่ไปแทรกไม่ว่าจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะคะอันนี้มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่เท้าความเราไม่ไปว่ากันนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคือคุณเองคุณก็อยู่นิ่งๆในพื้นที่คุณและคุณก็รอให้เขาพิจารณานะถ้าคุณเป็นมือที่3ที่ไปแทรกเขานะคะนั่นหมายความว่าบางทีนะอาจจะมีแนวโน้มว่าแฟนคุณอาจจะไม่ได้เลือกคุณก็ได้เขาอาจกำลังพยายามที่จะแบบว่า ทำทุกอย่างเพื่อให้มันเกิดความถูกต้องกับทั้งสองฝ่ายนะคะเขารู้สึกผิดนะชาวธาตุไฟ แฟนคุณเขารู้สึกผิด นะแล้วก็เหนื่อยด้วยจนไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปละนะคะคนนี้ต้องบอกว่านิ่งแล้วในขณะเดียวกันแม่หมอมองว่าเขาเองเขาไม่ใช่คนที่อยู่เฉยๆอะค่ะเขาก็ทำงานทำโน่นทำนี่นะคะเป็นคนที่ จะว่าไปแล้วจริงๆแม่หมอมองว่าเขามีความรับผิดชอบสูงนะแต่ว่าอาจจะแบบว่าเจ้าชู้หน่อยเนาะหรือบางทีด้วยความที่เขาอาจจะสมบูรณ์แบบในเรื่องไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่อะไรอย่างเงี้ยคนนู้นคนนี้ก็เข้ามาพูดเข้ามาคุยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะคะ เอาละรู้เขารู้เราคร่าวๆแล้วนะคะมาดูในส่วนความสัมพันธ์แนวโน้มว่าไอสถานการณ์รักสามเศร้าเนี่ยนะคะปากหลังกรกฎาคมมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ6ไม้นะคะเป็นไพ่กลางๆเนาะ3ถ้วยค่ะ 7 ดาบ ไพ่เดทนะคะ 3 เหรียญ 6 ไม้ 3 เหรียญนะคะ อาจจะมีการได้พูดได้คุยกันนะคะ มี 3 ถ้วยด้วย บางทีนะปักหลังกรกฎาคมอาจจะมีการนัดเจอกันนะคะ ชาวธาตุไฟ นะ ระหว่างคุณกับแฟนคุณนะคะ อาจจะได้พูดได้คุยปัญหากันนะคะ แต่ว่าทีนี้พอมันมีไพ่เดทขึ้นมาบางทีอาจจะต้องเตรียมใจไว้ด้วยนะคะ เตรียมใจไว้ด้วย เตรียมใจเผื่อไม่รอด เผื่อคำว่าไม่รอดนี่หมายความว่า เผื่อว่าความสัมพันธ์มันต้องจบ หรือมันไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนสำหรับเรานะคะ มันยังมี7ดาบอยู่ นะคะ แม่หมอมองว่า7ดาบนะ บ่งบอกถึงคนที่อาจจะยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจใดๆนะคะ รักกันไหมก็รักกันอยู่ ความรู้สึกดีก็มีนะคะ แต่ว่าอาจจะคนกลางนะคะ เครียดเหมือนกัน นะ ถึงแม้ท่าทีของคนกลางจะดูสบายๆ แต่ว่าแม่หมอมองว่าเขาเครียด เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะเลือกใครจริงๆจังๆ ไม่รู้ว่ามองเขาในแง่ลบเกินไปหรือเปล่านะ จริงๆแล้วเขาอาจจะอยากที่จะแบบรอดูสถานการณ์ต่อไปนะคะ มันยังไม่แน่นอนเท่าไหร่ นะคะ เราเองเราก็รอความยุติธรรม เราก็อยากได้ความยุติธรรมเหมือนกันนะคะ เราอยาก ที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือมันเหมือนกับว่า เขาเองเขาก็อยากให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ เราเองเราก็อยากได้รับความยุติธรรม คือบางทีเราก็จะรู้ว่าเราไม่ใช่ฝ่ายผิดนะประมาณเนี้ยนะคะ มองว่าอาจจะได้พูดได้คุยกันมีโอกาสนะคะ แต่ทีเนี้ยต้องมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นฝ่ายทักหากันก่อน ไม่ใช่เดอะ <laughs> ขออภัยค่ะ ราชาไม้นะคะ ขึ้นมาในฝั่งเขานะคะ บ่งบอกถึงคนที่ค่อนข้างที่จะมีความทะนงตนมากในระดับหนึ่งนะคะ อีโก้จัดในระดับหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เขาจะอยู่เฉยๆไป ต่อให้เขาเป็นฝ่ายผิดนะคะ เขาจะอยู่เฉยๆไปจนกว่าเราจะทนไม่ไหวแล้วเราจะทักหาเขาเพื่อที่จะนัดพูดนัดคุยกันหรือเปล่านะคะ หรือการที่เขาเฉยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้จะเลือกใคร เขาก็เอาไปไว้แบบนี้ก่อนแหละนะ อาจจะกลัวว่ามาเจอกันแล้วเดี๋ยวมันจะเลิกกันหรือจะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเนาะ แต่ก็น่าจะยังคาราคาซังอยู่นะคะ ถ้ามีโอกาสได้พูดได้คุยกันนะคะ อาจจะเข้าใจกันมากขึ้นแหละนะคะ อาจจะเข้าใจกันมากขึ้น รู้สึกดีมากขึ้น แต่แม่หมอมองว่ายังคงไม่ชัดเจนอยู่ดี คนกลางจะยังไม่เลือกนะ มันยังมี3ไม้ มันยังมี7ดาบ มันยังมี9ถ้วย 3ถ้วยพวกเนี้ยนะคะ มันยังอยู่ สถานการณ์รักสามเศร้ายังชัดเจนอยู่ใน3ถ้วย 7ดาบ 3ไม้ 9ถ้วย พวกนี้3เหรียญด้วยอ่ะ เลข3มากัน3ละนะ ขาดอยู่ ขาด3อะไร ขาด3ดาบ ค่ะสามดาบสามดาบที่บ่งบอกถึงความไม่สบายใจนะความเศร้าความเสียใจบางทีความเศร้าอาจจะน้อยลงและเหลือความเครียดความกดดันที่แบบว่าทำไมเมื่อไหร่มันจะชัดเจนสักทีประมาณนี้นะคะ ขอคำแนะนำให้ชาวธาตุไฟค่ะสี่ดาบเราน่าจะอยู่นิ่งๆเฉยๆเนาะคือภาพเนี้ยรู้เลยว่า พอเป็นคำแนะนำเราอยู่เฉยๆของเราดีกว่านะคะปล่อยวางแล้วก็แยกตัวนะเราไม่เอาตัวเราเข้าไปคลุกกับปัญหานะคะบางทีคำตอบอาจอยู่ที่ตัวเราเองก็ได้นะคำตอบคือแฟนเราเขาจะเลือกหรือไม่เลือกช่างเขานะเรื่องของเขาส่วนเราเองเราพักกายพักใจพักสมองในขณะเดียวกันสี่ดาบมันเป็นไพ่ของการประเมินด้วยนะคะเราต้องประเมินสถานการณ์ว่า ตอนนี้มันอยู่ในจุดไหนและเราควรจะทำยังไงเพื่อที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองมากที่สุดนะคะ The Tower นะคะ The Empress นะบางทีความสัมพันธ์มันอาจจะหนักแล้วก็เหนื่อยเกินไปหรือเปล่าถึงเวลาหรือยังที่เราจะยอมรับว่ามันไปต่อไม่ไหวแต่ที่เรายังอยู่จุดเนี้ยเป็นเพราะเรามีความ อดทนมากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาหรือเปล่านะคะ <laughs> คือเหมือนกับว่า รู้ว่ามันอาจจะไปต่อไม่ได้นะมันผิดหวังเสียใจนะรู้ว่าอาจจะไปต่อไม่ได้ด้วยแต่เหมือนใจยังอยากจะสู้นะฉันขออยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะอดทนไปก่อนยังอยากจะสู้เผื่อจะชนะด้วยความที่เป็นคนที่เอาจริงเอาจังอาจจะคิดว่าโอเคล่ะจะออกจากความสัมพันธ์ก็ได้ไม่เป็นไรฉันพร้อมที่จะออกแต่ว่าต้องให้เขาบอกออกมาก่อนอะไรประมาณเนี้ย นะคะก็โอเคนะแต่ว่าอยากที่จะให้เน้นใบนี้เป็นหลักนะคะคือสมมุติว่าต่อให้เราอยากจะสู้ต่อไปก็ตามแต่ว่าอย่าลืมว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรมากเราสู้ในพื้นที่ของเราแล้วก็พักกายพักใจนะประเมินสถานการณ์จริงๆด้วยนะคะแล้วพยายามที่จะเชื่อมั่นในตัวของเราเองด้วยนะว่าจริงๆเรามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะชาวธาตุไฟจริงๆไม่มีเขาเราอยู่ได้เราเป็นคนที่ เราก็สมบูรณ์แบบในแบบของเราใช้คำว่าในแบบของเรานะเพราะว่าคำว่าสมบูรณ์แบบเนี่ยบางทีเรามีกินเรามีงานเรามีเงินใช้เรามีชีวิตที่ดีโดยไม่ต้องมีใครก็ได้ นะคะบางทีการที่มีใครสักคนมันยิ่งทำให้เราเหนื่อยทำให้เราต้องแบบว่ารับภาระกดดันหลายสิ่งหลายอย่างหรือเปล่าอยู่คนเดียวจะสบายกว่าหรือเปล่านะคะอันนี้ลองพิจารณาดูนะคะแต่ก่อนอื่นก็ต้องพักก่อนนะคะพักกายพักใจเนาะจนกว่าจะได้รับคำตอบชัดเจนจากตัวของเราเองนะคะส่วนเขาก็แล้วแต่เขาจะทำอะไรนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟนะคะสำหรับปักหลังกรกฎาคมสมมุติว่าถ้ามันยังไม่จบนะคะปักแรกสิงหาคมก็มาดูมาเช็คกันใหม่นะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ